แกงผักกาดใส่จิ้นสามจานเจ้า หน้านี้อุ้ยจะเอาผักกาดมาแกงเนอมันเป็นใยบ่หูมันจอบ่ลำผักกาดจอต้องกินหน้าหนาวเจ้า มันถึงจะลำทุกคนว่าแต่กอเจ้านี่ลุกมาฝนตกเห็นละแต่อุ้ยก็นึ่งข้าวเนี่ยกินอย่างเก่าตั้งหม้อแกงแล้วก็เอาจิ้นสามจานมาคั่วแล้วก็เอาพริกแกงเข้าใส่เลยพริกแกงเมนูนี้อุ้ยจะตำใส่ขมิ้นจักไคร้พริกหอมขาวหอมแดงกะปิฮะเตียเนอร์แล้วก็เอามาตำรวมกันเอาพริกคั่วกับจีนแล้วก็ใส่น้ำรอหม้อแกงเดือดบักกองหม้อแกงเดือดแล้วก็ใส่ผักกาดลงไปเลยผักกาดนี้อุ้ยใส่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วบีบให้น้ำมันออกก่อนใส่หม้อแกงเนอร์มันเดือดแล้วบอกก็ใส่ต้นหอมผักชีปิดท้ายเต้าอี้ก็ได้กินแล้วเจ้าแกงผักกาดจอใส่หมูสามจานเดี๋ยวอุ้ยจะไปดาขันโตกก่อนมาเจ้าทุกคนมากินข้าวด้วยกันมีคนบอกอุ้ยว่าหม้อแกงอุ้ยดับน้ำไปให้เปลี่ยนหม้อแกงถ้าเปลี่ยนหม้อแกงใหม่จะเนี่ยกินบะลำแล้วเนอะ <laughs> อุ้ยว่าเล่นบ่ได้อุ้ยนั่งรถมาส่งน้ำมันไพกับหนอส้มขอบคุณที่อุดหนุนอุ้ยเนอะเจ้าเลยลวดมาแวะกาดตั้งใจจะมาซื้อผักซื้อครัวจะเอามาแป่งแกงโฮะให้ลูกหลานออนไลน์ได้พอไปจับใส่เปิ้นขายเฮ็ดห้าพอดีปีนี้อุ้ยยังไม่ได้กินกำเตื้อขยะขนาดอุ้ยก็เลยซื้อมาโตยมาซื้อห่อนึ่งกับแกงเผ็ดจะเอาไปใส่คั่วโฮแล้วละบอกก็ปิกละคั่วโฮกับแกงเฮ็ดห้าแรงนี้ยังไม่ได้แป่งเต้นนะเจ้าทุกคนรอพอคลิปเนอร์จะแกงวันพุกแรงนี้หลานจวนมากินหมูกระทะกับกุ้งเผาเห็นแล้วรอบนี้อุ้ยมากันหลายคนครอบครัวใหญ่เลยดูละอ่อนเขาไปตักครัวให้รอครัวนักขนาดร้านนี้อาหารเปิ้นลำกุ้อย่างเลยมาแล้วเนอเดี๋ยวอุ้ยจะโซกุ้งคือพอโอ้ดูฮะลอกุ้งตัวเบเละเบเล่นมากันหลายคนนั่งโต๊ะยาวเลยบางคนก็ใครกินหมูกระทะบางคนก็ใครกินซาบูที่นี่มันก็มีพร้อมเลยกุ้งอุ้ยก็สุกแล้วเจ้าเดี๋ยวอุ้ยจะกินฮื้อพอไผ่หันคลิปนี้ตอนกี่โมงหิวข้าวกันก็เจ้ารอบนี้ลูกหลานหลายอุ้ยก็ม่วนใจกินเป็นดีเป็นลำกินนักขนาดมาตั้งแต่ฟ้าแจ้งกินแล้วปมืดขึ้นลืมมาร้านนี้ก็บริการดีเหมือนเดิมเปิดมาส่งอุ้ยถึงรถเลยบิ๊กบ้านพระเจ้ารอพอเนอร์ทุกคนคลิปหน้าอุ้ยจะเนี้ย